คุณจะทนดูจบไหมกับความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดนี้ เสียงร้องเบาๆดังมาจากซอยแคบกลางเมืองเก่า ลมเย็นพัดผ่านบรรยากาศกลับชื้นจนแสบจมูก แสงไฟสลัวจากเสาไฟถนนกระพริบช้าๆเหมือนหายใจ ชายหนุ่มในเสื้อคลุมสีดำก้าวเท้าเร็วใบหน้าแน่นิ่ง เขายืนมองร่างชายชราที่นอนแน่นิ่งข้างกำแพงอิฐเก่า มือของเขายังสั่นเล็กน้อย มีคราบเลือดจางๆติดอยู่ที่แขนเสื้อ เขาหอบหายใจแรงจังหวะหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงนาฬิกาข้อมือเตือนเวลา ผ่านไปหนึ่ง นาที ไม่มีใครผ่านมา เสียงในซอยมีเพียงเสียงแมวร้องว่าไกล เขาหันมองรอบตัว ไม่มีพยานไม่มีกล้อง ผ่านไปสาม นาที เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นไกลๆชายหนุ่มรีบหลบเข้าเงามืดหลังถังขยะ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงเลือดสูบฉีดที่ขมับ แสงไฟฉายส่องเข้ามาใกล้ เป็นตำรวจสายตรวจสองนาย ทั้งสองเดินช้าๆสีหน้าเคร่งเครียด พวกเขาเห็นร่างของชายชรา และรีบตรงเข้ามาดูใกล้ๆผ่านไปห้า นาที เสียงวิทยุของตำรวจดังขึ้นขาดขาดหายหาย แจ้งศูนย์พบผู้บาดเจ็บหนึ่งรายไม่ตอบสนอง ทันใดนั้น เสียงคล้ายกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากร่างชายชรา ตำรวจทั้งสองผงะหันมองหน้ากัน คุณได้ยินไหมหนึ่งในนั้นถาม ผ่านไปเจ็ด นาที ร่างชายชราขยับช้าๆริมฝีปากเขาเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียง มีเพียงลมหายใจเย็นเฉียบที่พ่นออกมา แสงไฟจากเสาไฟถนนดับวูบ ทุกอย่างมืดสนิทเป็นเวลาไม่กี่วินาที เมื่อแสงกลับมาอีกครั้ง ร่างของชายชราหายไปจากพื้นถนน ผ่านไปเก้า นาที ตำรวจคนหนึ่งส่องไฟไปยังซอกกำแพง เขาตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้าง ที่กำแพงอิฐเก่า มีรอยนิ้วมือชุ่มเลือด ลากเป็นข้อความสั้นๆเขายังอยู่ใกล้ๆผ่านไปสิบ นาที เสียงลมหายใจดังอยู่ด้านหลังตำรวจ เขาหันกลับช้าๆร่างหนึ่งยืนอยู่ในเงามืด ไม่ใช่ชายชรา ไม่ใช่คนที่เขาเคยเห็นในชีวิตนี้มาก่อน ดวงตาสองข้างเปล่งแสงสีแดง รอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ และกลิ่นเหม็นเน่าเริ่มลอยคลุ้ง ตำรวจขยับตัวไม่ออก ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น เขาพยายามจะตะโกน แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ เหมือนมีมือมาปิดปากจากภายใน สายตาของเขาสั่นไหว ภาพตรงหน้าบิดเบี้ยว เงาดำขยับใกล้เข้ามา เงานั้นไม่เดิน มันลอย ขยับอย่างไร้เสียง เหมือนหมอกมืดที่มีชีวิต แสงจากไฟฉายดับลงกระทันหัน ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง แม้แต่เสียงลมหายใจของตนเอง อีกนายพยายามกดวิทยุ ศูนย์ช่วยด้วย แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ในมือเขา เครื่องวิทยุกลายเป็นก้อนโลหะบิดเบี้ยว เหมือนถูกเผาละลาย เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ใกล้มากขึ้น เย็นเยียบถึงกระดูกสันหลัง เวลาหมดแล้ว จู่ๆความมืดก็แตกกระจาย เหมือนถูกฉีกออกเป็นริ้ว ภาพตรงหน้าเปลี่ยนไปในพริบตา ชายชรานอนอยู่ที่เดิม ไม่มีร่องรอยของเลือด ไม่มีเงาดำ ไม่มีเสียง ตำรวจทั้งสองหันมองกัน เหงื่อไหลเต็มแผ่นหลัง ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ แต่ตรงข้างศพชายชรา มีบางอย่างเพิ่มขึ้น กล่องไม้เก่าๆใบหนึ่ง ไม่มีใครเห็นว่ามันมาจากไหน บนฝากล่อง มีรอยสลักคำว่า คืนชีพ ตำรวจคนหนึ่งเอื้อมมือไปแตะกล่อง ปลายนิ้วสัมผัสพื้นผิวเย็นเฉียบ เหมือนจับน้ำแข็งในฤดูหนาว ทันทีที่เขาสัมผัส ฝากล่องเปิดออกช้าๆ เสียงดัง แอดดด เบาแต่ก้องสะท้อนทั่วซอย ภายในกล่อง ไม่มีสิ่งของมีค่า มีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่ง เก่าซีดและขาดขอบ เขาหยิบมันขึ้นมา ตัวหนังสือสีดำจางๆ ปรากฏ ไม่มีหมึก เหมือนเขียนด้วยเงา ผู้ที่ทำให้เลือดไหลต้องจ่ายด้วยเวลา คำพูดนั้น ราวกับกระแทกเข้าสมอง ชายตำรวจสะดุ้ง รู้สึกเหมือนบางอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลง เขามองมือตัวเอง ผิวเริ่มซีด เส้นเลือดใต้ผิวเริ่มเด่นชัดขึ้น หัวใจเต้นช้าลง ช้าลง เพื่อนอีกคนรีบเข้าประคอง แต่เมื่อแตะตัว เขาก็รู้สึกถึงความเย็นแปลกประหลาด เหมือนจับหุ่นขี้ผึ้งที่ไม่มีชีวิต ทันใดนั้น ร่างของเพื่อนเขา เริ่มแตกร้าวเป็นเส้นเล็กๆ เหมือนกระจก และก่อนจะทันพูดอะไร ร่างนั้น ก็แตกละเอียด กลายเป็นผงสีเทา ปลิวหายไปในอากาศ เสียงลมพัดแรงขึ้นทันที กลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นเน่า อบอวลไปทั่วซอย ชายตำรวจที่เหลือ ยืนนิ่ง มือกำกระดาษแผ่นนั้นแน่น เขาไม่กล้าทิ้ง แต่ก็ไม่กล้าถือไว้นาน แสงไฟถนนกลับมาอีกครั้ง แต่ทุกอย่างเงียบ ว่างเปล่า ชายชรา หายไปอีกครั้ง พร้อมกับกล่องไม้ และกลิ่นเน่าในอากาศ ยังคงอยู่เหมือนเดิม เขาก้าวถอยหลัง หนึ่งก้าว สองก้าว แต่รู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าไม่มั่นคง ลมหายใจเริ่มติดขัด เสียงรอบตัวเงียบจนผิดปกติ แม้แต่เสียงแมลงยังหายไป เขาก้มมองกระดาษในมือ ตัวหนังสือใหม่ค่อยๆ ปรากฏ เหมือนมีใครเขียนอยู่เบื้องหลัง เจ้าคือรายต่อไป มือเริ่มสั่น เหงื่อไหลเข้าตา แสบจนมองไม่ชัด เขาฉีกกระดาษ โยนทิ้ง แต่เศษกระดาษไม่ตกลงพื้น พวกมันลอยอยู่กลางอากาศ แล้วรวมตัวกลับเป็นแผ่นเดิม ไม่มีรอยขาด เหมือนเยาะเย้ย เขาหันหลังวิ่ง ออกจากซอยนั้นสุดแรง หัวใจเต้นถี่เหมือนจะระเบิด แต่ทุกครั้งที่เลี้ยว ซอยยังคงเหมือนเดิม กำแพงอิฐเดิม ถังขยะเดิม เสาไฟเดิม เขาวิ่งเป็นวงกลม หรือที่แย่กว่านั้น เขาไม่เคยออกจากที่นี่เลย จู่ๆ มีเสียงฝีเท้าเพิ่มขึ้น ด้านหลังเขา ใกล้ขึ้นทุกวินาที เขาไม่กล้าหันกลับไป แต่อีกเสียงหนึ่งกระซิบข้างหู เย็นเยือก หันกลับมาแล้วทุกอย่างจะจบ เขาหยุดกระทันหัน ยืนนิ่ง ตัวแข็ง ขาเหมือนไร้น้ำหนัก เสียงฝีเท้าหยุดตาม เงาตะคุ่มสะท้อนที่กำแพงข้างหน้า ไม่ใช่ของเขาเอง มันสูง คดงงอะ และไม่มีหัว เขากัดฟันแน่น รวบรวมความกล้า ค่อยๆ หันกลับไป สายตาเขาชะงักค้าง ตรงหน้า ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆ มีเพียงเงามืดรูปทรงแปลกประหลาด ลอยอยู่กลางอากาศ มันไม่ขยับ แต่มองเขาอยู่ ไม่ใช่ด้วยดวงตา แต่ด้วยการรับรู้ที่ลึกเกินจะอธิบาย หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียง ตุบตุบตุบ เหมือนกำลังจะทะลุอก เงานั้นยื่นบางอย่างออกมา เหมือนมือ แต่ไม่มีนิ้ว มันส่งกล่องไม้ใบนั้นกลับมาอีกครั้ง ปรากฏขึ้นในมือมัน และค่อยๆลอยมาตรงหน้าเขา เขาถอยหลัง แต่ขาก้าวไม่ออก เหมือนถูกล่ามไว้ด้วยโซ่มองไม่เห็น กล่องค่อยๆเปิดเองอีกครั้ง ภายในไม่มีอะไร นอกจาก กระจกเงาเล็กๆ กลมขุ่นมัว เขามองเข้าไปในกระจก และทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ภาพสะท้อนไม่ใช่ใบหน้าเขา แต่เป็นชายชรา คนเดิม นอนนิ่งอยู่กลางถนน เหมือนเมื่อสิบกว่านาทีก่อน แต่คราวนี้ ชายชรานั้น ค่อยๆลืมตา จ้องมองตรงมาที่เขา จากภายในกระจกนั้นเอง เขาผงะถอย ดวงตาของชายชราในกระจก ไม่เหมือนมนุษย์ ดำสนิท ลึกจนเหมือนหลุมไม่มีที่สิ้นสุด จากเงาสะท้อน รอยยิ้มค่อยๆผุดขึ้นบนใบหน้าชรา ช้าๆ กว้างขึ้น บิดเบี้ยวจนดูเจ็บปวด จากนั้น ชายชราในกระจก ก็เริ่มพูด เสียงแหบพร่า แผ่วเบา แต่ก้องอยู่ในหัว เวลาของข้าเคยหมดไปแล้ว เสียงหยุด สายตานั้นยังจ้องเขม็ง และคำพูดใหม่ก็ตามมา ชัดเจนกว่าครั้งแรก ถึงเวลาของเจ้าแล้ว ทันใดนั้น เงาในกล่องพุ่งขึ้น คล้ายควันดำที่มีชีวิต พันรอบข้อมือเขา รวดเร็ว รุนแรง เขาร้องเสียงหลง พยายามสะบัด แต่ควันนั้นแทรกเข้าสู่ผิว ซึมเข้าเส้นเลือด ไหลสู่หัวใจ ดวงตาพร่ามัว ภาพรอบตัวสั่นไหว เหมือนโลกทั้งใบกำลังยุบลง เขาทรุดตัวลงพื้น รู้สึกได้ถึงอายุที่ไหลผ่านร่าง ผิวเริ่มเหี่ยวย่น เส้นผมหงอก หลังงะ เขามองมือตัวเอง นิ้วเริ่มสั่น เนื้อหนังบางลง จนเห็นกระดูก เสียงหนึ่งกระซิบข้างหู ชัดเจน เยือกเย็น ราวกับมาจากใต้ดิน ทุกวินาทีที่ขโมยจากผู้อื่น จะกลับมาหาเจ้าทวีคูณ แล้วความมืด ก็ปกคลุมทุกอย่างอีกครั้ง เขาหลับตาแน่น เสียงในหัวดังขึ้นเรื่อยๆ ประโยคเดิม วนซ้ำ ก้องเหมือนเสียงนาฬิกาปลุกกลางคืน ทวีคูณ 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 ร่างของเขาเริ่มหายใจไม่ออก เหมือนมีเงาหนักทับอยู่บนอก เขาพยายามลืมตา แต่ภาพตรงหน้ากลับไม่ชัดเจน เหมือนดูผ่านผ้าหนา เมื่อสายตาเริ่มปรับโฟกัส เขากลับพบว่า ตนเองไม่ได้อยู่ในซอยอีกต่อไป เขานั่งอยู่ในห้องเก่าๆ ฝาผนังไม้ผุ หน้าต่างถูกตะปูตอกปิด มีเพียงแสงเทียนเล่มเดียว ส่องสว่างริบหรี่กลางห้อง กลางพื้นไม้ วางกระจกเงาบานเดิม วางอยู่บนผืนผ้าสีแดงคล้ำ เหมือนเปื้อนเลือดที่แห้งนานหลายปี รอบตัวเขา มีกระดาษหลายแผ่น ลายมือเดียวกัน ทุกแผ่นเขียนประโยคเดียว หนีไม่ได้ เขาหันซ้าย หันขวา ไม่มีประตู ไม่มีทางออก มีเพียงเสียงกรีดเบาๆ ดังจากผนัง เหมือนมีเล็บใครบางคน ขูดอยู่จากด้านใน เขาค่อยๆขยับตัวลุกขึ้น แต่ขาอ่อนแรง เขาทรุดลงอีกครั้ง บนพื้น ข้างเท้าเขา มีกล่องไม้ใบนั้น เปิดอยู่ แต่ครั้งนี้ ภายในไม่มีเงา ไม่มีควัน ไม่มีกระจก มีเพียงกระดูกนิ้วมือหนึ่งท่อน วางอยู่กลางกล่อง แห้ง กรอบ แต่ปลายนิ้วยังชี้ตรงมาที่เขา เขาหายใจติดขัด ขนอ่อนทั่วร่างลุกชัน แม้ไม่มีลม แม้ไม่มีเสียงอื่นใด กระดูกนิ้วนั้น ยังคงชี้ตรงมาที่เขา นิ่ง ไม่ไหวติง แต่แรงกดดันกลับทวีความหนักขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเขาเต้นแรง แต่ร่างกลับเย็นเฉียบ เหมือนเลือดหยุดไหล เขาขยับตัวถอย แต่มือกลับวางลงบนบางอย่าง หยาบ เย็น และสาก เขกเก้มมอง เป็นอีกกระดูกท่อนหนึ่ง ท่อนแขน วางพาดอยู่ข้างตัว พอเงยหน้าขึ้น กระดูกเริ่มปรากฏเพิ่มขึ้น ทีละชิ้น ทีละส่วน รอบๆตัวเขา กระดูกหน้าอก กระดูกขา กระโหลกที่จ้องตรงมาพร้อมรอยแตกร้าวกลางหน้าผาก เหมือนกำลังมีร่างหนึ่ง ค่อยๆก่อตัวขึ้นใหม่ ด้วยเศษซากของความตาย เขาหันไปมองกล่องอีกครั้ง กระดูกนิ้วที่ชี้เมื่อครู่ หายไป แต่เสียงกระซิบแผ่วเบา กลับดังขึ้นใกล้หู เหมือนต้นเสียง อยู่ข้างหลัง เจ้าคือจุดเริ่มต้นใหม่ เขาหันกลับช้าๆและทันทีที่สายตามองเห็น เงาร่างหนึ่ง ก็ก้าวออกจากมุมมืด มันสูง ผิวซีด ไม่มีหน้า ไม่มีปาก ไม่มีเสียง แต่มันกลับพูดได้ ในหัวของเขา ชัดเจน เจ้ารับไว้แล้ว มันก้มลง วางบางสิ่งบนตักเขา เขามองลงไป หัวใจแทบหยุดเต้น มันคือใบหน้าของเขาเอง แห้งกรัง เหมือนถูกลอกออกจากร่าง เก่า และไร้ชีวิต เขาอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลมหายใจสะดุด ร่างสั่นเทา ดวงตาจ้องมองใบหน้าตัวเองที่อยู่บนตัก เบิกกว้าง นิ่ง เหมือนยิ้มแฝงความเย้ยหยัน เงาร่างนั้นยังคงยืนอยู่ตรงหน้า แต่ตอนนี้ มันมีใบหน้าแล้ว เป็นใบหน้าเดียวกันกับเขา สดใหม่ เหมือนเพิ่งถูกขโมยไปเมื่อครู่ มันกระพริบตา ขยับริมฝีปาก เลียนแบบทุกท่าทางของเขา ราวกับเงาสะท้อน แต่กลับเป็นคนที่แทนที่เขา ในหัวเขา เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกันหลายเสียง ทุ้ม สูง เด็ก หญิง ชาย ทุกเสียงพูดประโยคเดียวกัน ยินดีต้อนรับเจ้าคนใหม่ พื้นห้องเริ่มสั่น เทียนเล่มเดียวดับลง ความมืดเข้าครอบงำทุกอย่าง ลึก แน่น เหมือนจมอยู่ในเหวไม่มีที่สิ้นสุด เขาลืมตาอีกครั้ง พบว่าตัวเองนั่งอยู่กลางซอยเดิม ซอยที่มีเสาไฟกระพริบ ทั้งขยะใบเดิม และกำแพงอิฐที่เต็มไปด้วยรอยเลือดจางๆ มือของเขา ไม่ใช่มือเดิม หยาบ เหี่ยวย่น เต็มไปด้วยรอยแผลเก่า กระจกเงาใบเล็กวางอยู่ข้างตัว เขาก้มมอง ภาพสะท้อนในนั้นไม่ใช่ชายหนุ่มอีกต่อไป แต่เป็นชายชรา คนเดียวกับที่เขาเคยทำร้ายไว้เมื่อสิบกว่านาทีก่อน เสียงฝีเท้า ดังเข้ามาในซอย ไฟฉายส่องวูบมา เสียงตำรวจคนหนึ่งพูดขึ้น แจ้งศูนย์พบผู้บาดเจ็บหนึ่งรายไม่ตอบสนอง เรื่องราว เริ่มต้นอีกครั้ง เสียงวิทยุดังแทรกเบาๆ แสงไฟฉายกระพริบช้าๆ สะท้อนเข้ากระจกเงาเล็กที่วางอยู่ข้างกาย ตำรวจอีกคนเดินเข้ามาชะโงกดู ขมวดคิ้ว ก่อนจะพูดเบาๆ ชายชราคนนี้เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน เขาหยุดนิ่ง จ้องหน้าร่างที่นอนแน่นิ่ง พลางเอื้อมไปหยิบกระจกขึ้นมาดู ทันทีที่สัมผัส ลมเย็นก็พัดวูบผ่าน ใบไม้ปลิวไสวแม้ไม่มีต้นไม้ใกล้เคียง เขาหันซ้าย หันขวา รู้สึกได้ถึงบางอย่างที่มองไม่เห็น บางอย่างที่เฝ้าดูอยู่ เพื่อนตำรวจอีกคนรีบแตะไหล่เขา รีบแจ้งรถพยาบาลเราต้องพาเขาไป แต่เสียงก็ชะงัก เมื่อทั้งสองหันไป เห็นกล่องไม้เก่าๆวางอยู่ตรงปลายเท้าของชายชรา เหมือนเพิ่งปรากฏขึ้น ไม่มีใครรู้ว่ามันมาได้อย่างไร หรือใครเป็นคนวางไว้ แต่บนฝากล่อง คราวนี้ไม่มีคำว่าคืนชีพ มีเพียงคำเดียว ต่อไป เสียงนาฬิกาบอกเวลา ดังแผ่วเบาในความเงียบ ติ๊กต๊อก เหมือนนับถอยหลังบางสิ่ง ไฟถนนกระพริบอีกครั้ง ก่อนจะดับสนิท ในเงามืดนั้น เสียงฝีเท้าใหม่ ค่อยๆดันใกล้เข้ามา จบ